อ่า นะ ก็โทรศัพท์มาพอดี
อืม คือไม่ใช่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นะ
ทำได
ทำได้แต่นี่คือไม่ทำ
้ อืม
แล้วก็คือบริหารแบบไม่บริหารอีกแล้วนะ
อ่า
บริหารแบบไม่มีบริหารคืออยู่เฉยๆอืม
อ่า นายทหารในพันที่โทรไปหา นะ แล้วเนี่ยบอกว่า ว่าไงนะก็พลโทกนกบอกว่าขึ้นไปอยู่ตรงนั้นกดดันมากเพราะเรามีทหารแค่ยี่สิบคนโดนทหารเขมรล้อมอยู่
อืมแต่ก็อยู่แต่ก็ไป
ฮะ เพราะกำลังเราน้อยกว่าและทหารเขมรก็ดูไม่พอใจเรา
อืมค่ะ ค่ะ
ก็มีด่าอะไรบ้างเป็นภาษาเขมรแต่เราต้องอดทนเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะวางกำลังเผชิญหน้ากันอยู่ตอนนั้นผมก็คิดแล้วว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะสู้อย่างไรดูแลลูกน้องอย่างไรเพราะมันเกิดขึ้นได้ตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็พยายามผ่อนคลายด้วยการชวนผู้นำทหารเขมรเขาเล่นกีฬาชนไก่งัดข้อถือว่าเรามาแบบสันติและอยู่แบบสันติ
อืมก็เป็นวิธีการ
อ่า
เป็นกลยุทธ์เป็นยุทธวิธีของโจรของเขาให้มัน
อ่า
คลายเครียดลงแต่ว่าเราไปอยู่ตรงนั้นไง
ใช่
เราแบบไปเหมือนที่บ้านเรา
ไม่ได้คุมกำลังไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตอ่ะโดนแช่เย็นกลายเป็นฐานกระดาษไปเลยอ่ะ
อืม
นั่งตบยุงอ่ะ
อืม
ไม่มีโต๊ะอ่ะ
อืม
วันๆก็อาจจะไม่ได้ไปเซ็นชื่อซ้ำไปก็เล่นกอล์ฟเล่นกีฬาตามเรื่องตำราคนมีความรู้ความสามารถไม่ไปใช้งานไง นี่ไง
นี่คือความทหารกล้านะทหารกล้า
อ่า อ่า
ใจแบบทหารจริงๆอ่ะ
นี่ไงอ่า อ่า
ท่านนี้ใช่ไหมคะพลโทกนกนะคะอืม
อ่าดูต่อดูต่อ
ค่ะเมื่อถามว่าตอนนั้นเนี่ยท่านยังบุกไปช่วยสามคนไทยแต่ว่าตอนนี้กรณีเจ็ดคนไทยเนี่ย ทหารไทยจะเข้าไปช่วยได้ทันทีเลยหรือเปล่า
อ่าในกรณีที่ อ่าที่อรัญเนี่ยใช่ไหม
ที่อารามเนี่ยค่ะก็คือตอนนี้นะคะพลโทกนกบอกว่าสถานการณ์และสภาพภูมิประเทศแตกต่างกันจึงตอบไม่ได้นะคะว่าทหารควรจะทำอย่างไร
อืม
แต่เชื่อว่ามีเวลามากพอที่เราจะตัดสินใจทำอะไรกว่าที่เขาจะนำตัวเจ็ดคนไทยไปพนมเปญ
ก็ใช่ไงก็ที่ทหารขี่รถแตะขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหม
คือทำอะไรอ่ะ ค่ะ
ไปไปมามาไปมามาใช่ไหมแล้วคุณวีระคุณกลุ่มคุณวีระยืนเออระเหยตรงที่ อยู่กับชาวบ้านเขมรตรงนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
คือมีเวลามากพอมันไม่ได้ปุบปับจนกระทั่งไม่มีเวลาทำอะไรเลยไง
นี่ไงประโยคเด็ดอยู่ข้างหลังนี่
ค่ะบอกว่าผมยังเป็นทหารอยู่ในราชการ ก็พูดไม่ได้ว่าเขาทำถูกผิดอย่างไร
เห็นไหม
เพราะสถานการณ์ของผมและสภาพภูมิประเทศมันแตกต่างกัน ผมอยู่ที่นั่นมาตลอดชีวิตรับราชการผมหลับตาก็นึกออกหมดว่าศรีสะเกษและชายแดนเป็นอย่างไร เราก็วางแผนได้ถูกต้อง
เห็นไหม อ่า
เนี่ย ผมหลับตาหลับตาก็รู้เลยว่ามันคืออะไรอยู่ตรงไหน
นี่นะ ใช่ พลโทกนกเรียกร้องให้คนไทยที่เก่งด้านกฎหมายต่างๆด้านประวัติศาสตร์ความร่วมมือกัน ในการต่อสู้ด้านกฎหมายกับกัมพูชาเพื่อความได้เปรียบเพราะเกรงว่าจะส่งผลต่อการปักปันเขตแดนในอนาคตเช่นเดียวกับคำตัดสินของศาลกัมพูชาต่อห้าคนไทยที่รุกล้ำดินแดนเขมรแม้โดยไม่ตั้งใจก็ถือเป็นการยอมรับว่าตรงนั้นเป็นแผ่นดินเขมรทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ปักปันกันเลย เห็นไหม ที่จริง รองนายกฝ่ายความมั่นคงอ่ะ
อืม
ต้องเชิญไปนั่งให้พูดให้ฟังอ่ะ
ค่ะ
นะ
ใช่
ว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าใช้มั่นคงจริงก็เป็นอย่างนี้
อืม
นะ
ใช่
อ่าถ้าหากว่าผมผมเป็นคุณพิสิทธิ์นะผมว่าท่านเราเราจะรายการถ้าคุณเป็นรองนายกผมฝ่ายความมั่นคงดีกว่า
<laughs> เออ
ฮะ
นะ
เออ
เหมาะกว่าเยอะอ่ะ
บอกแทนที่ไปนั่งตบยุงนะไม่งั้นมันเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวด้านการทหารเลยขอยืมตัวไปที่ปรึกษาด้วย นะแต่ไม่ต้องลาราชการนะเป็นผู้ทรงรู้แต่มาใช้ในงานทำเนียบแล้วเป็นที่ปรึกษาว่าจะได้รู้ไงไม่งั้นคุณจะให้วอลเปเปอร์ซึ่งไม่เคยไปเหยียบดินแดนตรงนั้นนะคุณสุเทพก็ไม่เคยไปตรงนั้นนะ
อืม อืม อืม
ไม่รู้เรื่องรู้ราวพูดเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนออกมา
จะมาสู้คนที่หลับตาก็นึกออกเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนได้ไง
เออ
คุณสุเทพนึกออกไหมว่าอะไรอยู่ตรงไหนอ่ะไปถูกไหมคะล่ะ
เออ
คุณวอลเปเปอร์เนี่ย
นายกต้องเอาคนนี้มามานั่งคุยแล้วมาคุณมานั่งหน้าห้องผมเลยเนี่ยมานั่งอยู่เลยเป็นที่ปรึกษาผมฝ่ายกิจการกัมพูชาเลยโดยตรงเลย
เออ